อันนี้ ปกติมีสอบอารมณ์นะ ขอเลื่อนไปเป็นวันอังคารก็แล้วกันนะ กลุ่มไลน์ที่ สอบอารมณ์วันนี้นะ นะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไป ฟังพระสวดศพหน่อย นะพ่อพิสิทธิ์ทองแท่งนะ ที่วัดลม จะไม่ไปก็ โยมก็มาทำบุญกัน อยู่นี่เป็นประจำนะเนาะ ไม่ไปก็น่าเกลียดนะ คนอื่นไม่ไปไม่เป็นไรแต่พระเจ้าวาดไม่ไปไม่คือ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ต้องไปฟังพระสวดศพของ คุณปู่หมอหวานเนี่ยนะ วัดสระแก้วอีกคืนหนึ่ง เป็นประธาน ฌาปนกิจ ฝ่ายสงฆ์ที่วัดลมด้วยพรุ่งนี้ มาสักบ่ายสองเห็นว่างั้นอันนี้งานสังคม โยมก็จะถามว่านี่เป็นกิจของสงฆ์ไหมเนี่ย กิจของเพื่อนร่วมโลกนะ นะเกื้อกูลกันนะอาศัยกัน นะ ครอบครัวนี้ก็มาทำบุญอยู่เนี่ยนะคุณพัดเองก็มาช่วยดูเรื่องห้าสอ วัดประชารัฐสร้างสุขเนี่ยนะ มาเป็นจิตอาสาอยู่ที่วัดวังหินมานานแล้วนะ แต่เป็นสาวๆจนตอนนี้แก่กันแล้วเนี่ย อย่างวันนี้เห็นพวก ตำรวจพลร่มรุ่น หนึ่งร้อยแปดสิบมาทำบุญเนี่ยเห็นแล้วก็รู้สึก เกิดความสังเวช นะอายุแปดสิบกว่าทั้งนั้นนะ ปีนี้ตายไปอีกสี่รายอย่างนั้นนะ อย่างเมื่อก่อนนี้มานั่งกันเต็มศาลาเดี๋ยวนี้เหลือไม่ถึงครึ่งแล้วนะ ทำบุญกันมาหลายปีมาทำบุญ อุทิศให้เพื่อนร่วมรุ่นให้ผู้บังคับบัญชา ให้ครูฝึกอะไรพวกนี้นะ ตายกันปีละสี่ห้าคนนะเพราะความที่อายุมากแล้ว ก็ล่วงหล่นไปตามกาลเวลานะ เห็น อย่างนี้หรือได้ข่าวอย่างนี้แล้วก็น้อมเข้ามาสอนตัวเองนะตอนหนึ่งก็จะเป็นคิวของเรา ก็ไม่แน่นะ อาจจะมาถึงก่อน วัยอันควรก็ได้นะคิวของเราเนี่ยนะ จะบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ นะอันนี้เป็นเรื่อง ที่ไม่มีใครไปกะเกณฑ์ได้นะ นะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะ คำนึงถึงความตายอยู่เสมอนะ นะทุกลมหายใจเข้าออกนะพระเจ้าสอนอย่างนั้นนะ นึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกแล้วก็จะอยู่ด้วยความไม่ประมาทแล้วก็จะมีความเพียร ในการที่จะพัฒนาตัวเอง นะยิ่งวันนี้โยมมาโทรมาเล่าให้ฟัง นะโทรไปถามเกรดไม่ใช่โทรมาส่งไลน์มาเล่าให้ฟัง โทรไปถามเกรดของอชว มาได้เกรดเท่าไหร่อย่างนั้นนะ อย่างน้อยก็อุตส่าห์ภาคเพียรมาทั้งเทอมแล้ว นะอยากรู้ว่าได้คะแนนเท่าไหร่ จะได้เก็บไว้ภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจในตัวเองอุตส่าห์ มีความภาคเพียรพยายามในการอ่านหนังสือท่องหนังสือในการเรียน นะอชวก็ไม่ให้เกรดนะ บอกแค่ผ่านหรือไม่ผ่านแค่นั้นไม่ให้เกรด เกิดความ น้อยอกน้อยใจว่า ต่อไปจะไม่ไปสอบละ จะเรียนเงียบๆอยู่คนเดียว ไม่ไปสอบ ที่จริงไรเรื่องคืออาตมาอยากจะให้โยมทุกคนนะไม่ว่าพระว่าโยมนะที่สอบผ่านมาแล้วนะ ให้มีความรู้สึกอย่างหนึ่งเช็คตัวเองว่า ไม่ใช่สอบผ่านหรือไม่ผ่านนะเช็คตัวเองว่าได้ความรู้อะไรบ้างจากการเรียน ได้ความเข้าใจอะไรจากการเรียนไหมเพราะนั้นคือตัวสาระที่แท้จริงของการเรียนหนังสือ จะเรียนธรรมะหรือเรียนทางโลกอะไรก็แล้วแต่ เข้าใจไหมที่เรียนมานะไม่ใช่ท่องสอบได้แต่ว่าไม่รู้เรื่อง นะอธิบายตัวเองฟังได้ไหมว่า แต่ละหัวข้อแต่ละหมวดอะไรที่เราเรียนมาเนี่ยหัวข้อธรรมทั้งหลายเนี่ย มันคืออะไรมันเอามาสอนอะไรตัวเองได้บ้างเนี่ยนะ ถ้าอธิบายตัวเองได้แต่ว่านั่นคือเป้าหมายสูงสุดของการเรียนแล้ว ในการที่เขาต้องสอบกันเพื่อให้เรามีความภาคเพียร อย่างน้อยมันก็มีตัว อยากแข่งกับคนอื่นนะตัวมานะเนี่ยกระตุ้น นะมานะในแง่มุมนี้เลยกลายเป็นแง่มุมแม้จะเป็นกิเลสอย่างหนึ่งนะแต่มันก็ช่วยให้ นะเรามีความขยันหมั่นเพียรอยากจะอยากจะแข่งกับคนอื่น หรือบางทีก็อยากจะเอาชนะคนอื่นอย่างนี้นะ เกิดความภาคเพียรพยายามขึ้นมานะเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นอย่างนี้ได้ก็ถือว่าใช้ได้นะแต่ถ้าเกิดแค่จะว่าจะเก็บคะแนนไว้ภาคภูมิใจเนี่ยบางทีความภาคภูมิใจก็ก่อให้เกิด นะมานะอัตตาอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะ นะยิ่งถ้าไปรู้คะแนนของเพื่อนทั้งห้องที่เรียนมาด้วยกันแล้วแหมมันเกิดการแข่งกัน เราเก่งกว่าเราดีกว่าเกิดการเปรียบเทียบกันขึ้นมานะพอเกิดการเปรียบเทียบขึ้นมาก็ มีมานะใน ในมุมที่ไม่ดีแล้วนะมานะที่ไม่ได้เสริมให้เกิดความเพียรพยายามบางที นะบางทีก่อให้เกิดความทุกข์ด้วยซ้ำไปเพราะอะไรเพราะว่า พอปีนี้ได้คะแนนมากกว่า พอปีต่อไปได้คะแนนน้อยกว่าเพื่อนคนอื่นเขาก็จะเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจขึ้นมานะก็เป็นมานะอีกแบบหนึ่งนะ มานะชนิดถอยหลัง เราแย่กว่าเขาเราด้อยกว่าเขาอย่างเงี้ยนะ นะเกิดความเศร้าหมองขึ้นมาในใจ ซึ่งไม่ได้มีประโยชน์อะไร เช็คตัวเองว่าเอาละพอสอบเสร็จแล้ว นะรู้เรื่องไหมนะเข้าใจไหมแต่มันเข้าใจทะลุปลุโปร่ง ในสิ่งที่ตัวเองเรียนมาเนี่ยถือว่าเป้าหมายของเราประสบความสำเร็จแล้วล่ะ นี่ถ้ายังไม่เข้าใจแต่สอบผ่านนี่ก็ไม่ค่อยจะน่าภูมิใจเท่าไหร่นะ นะต้องท่องไปหรือมั่วๆไปดำน้ำไป แต่เขาก็ให้ผ่านนี่นะ อันนั้นก็ไม่ได้มี ประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเอาละเรียนไปแล้วก็สอบทานตัวเองไป สอบทานตัวเองว่า มันตรงกับสภาวะที่เราเรียนมาไหมนะสภาวะภายในที่มันเกิดขึ้นในขณะที่เราเจริญภาวนาเนี่ยนะ มันตรงกันไหม นะสภาพจิตแบบนี้มันเป็นอย่างที่ที่เขาแสดงไว้ในพระอภิธรรมไหมอย่างเงี้ยนะถึงเงี้ยมีประโยชน์ นะเราได้สอบตัวเองทุกวันไม่ต้องไปรอว่า นะหกเดือนไปสอบทีอะไรงั้นนะ นี่คือการสอบตัวเองทุกวัน ตรวจสอบตัวเองทุกวัน เจตสิกแบบไหนมันเกิดขึ้นเด่นชัดกลุ่มไหนที่มันทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะถ้ามันเห็นอย่างนี้ชัดเนี่ยแปลว่าไอ้การเรียนของเราเนี่ยมันใช้ได้ นี่ถ้าเกิดว่าเรียนแล้วอธิบายตัวเองให้ตัวเองฟังไม่ได้เนี่ยก็จะกลายเป็นนกแก้วนกขุนทองท่องได้อยู่แต่ว่าไม่ค่อยจะมีประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่นัก หรือต่อให้ได้เกรดสูงกว่าชาวบ้านเขา ก็ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่นักอันนี้อันนี้ต้องพึงระวังนะเวลาเราเรียนโดยเฉพาะ เรียนธรรมะนี่ต้องเอาต้องใช้ธรรมะให้เป็นจริงๆนะเราไม่เหมือนเรียนทั้งโลก มีเกรดมีคะแนนมีอะไรที่จะต้องเอาไว้ไปเรียนต่อเอาไว้ไปสมัครงาน นะอันนั้นเป็นเรื่องของทางโลกเขาแต่ทางธรรมไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น เพราะรางวัลที่แท้จริงของการ เรียนแล้วเข้าใจคือความที่มันรู้เรื่องแล้วมันกลายเป็นการเป็นคลังปริยัตินะ เวลาจะอธิบายคนอื่นเขาฟังมันเข้าใจได้ง่าย เวลาจะไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันเนี่ยมันมันใช้ได้ง่ายอย่างเงี้ยต้นอันนี้เป็นคลังปริยัติ อย่างน้อยก็เราก็ช่วยกันสืบทอด หลักปริยัติที่เขาสืบทอดกันมาสองสามสองพันกว่าปีมาเนี่ยนะ หรืออย่างน้อยก็นับพันปีนะพระอภิธรรมเนี่ย นะเขาสืบทอดกันมาเขาสืบค้นกันมาอะไรเงี้ย นะไว้อ้างได้หรืออย่างน้อย เวลาเราไปฟังธรรมะที่ไหนเนี่ยมันตรวจสอบได้ทันทีว่าที่พระพูดก็ดีที่ฆราวาสพูดก็ดีที่เขาสอนธรรมะอยู่ทุกวันเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า หรือเวลาที่เราจะไปสอนใครเนี่ยก็จะได้ไม่ผิดพลาด ไม่เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำลายพระศาสนาเอาซะเองเพราะว่าสอนผิดผิดถูกถูกนี่นะ อย่างน้อย ในฐานะที่เราเป็นนักภาวนาหรือเป็นพระ นะเป็นอุบาสกอุบาสิกาอะไรก็แล้วแต่นะอย่างน้อยก็ มันก็เป็นเครื่องวัดอย่างหนึ่งว่าเราเป็นชาวพุทธพันธุ์แท้หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ นะชาวพุทธแท้หรือเปล่าหรือเทียม ถามธรรมะอะไรก็ไม่รู้เรื่องสักอย่างเงี้ยนะ หรือติดอยู่แค่พิธีกรรมอย่างเงี้ยนะ นี่บางคนเขาอาจจะมีความเชื่อตำนานความเชื่อเรื่องพิธีกรรมอันนั้นก็ปล่อยเขาไป ไม่ไปดูถูกดูหมิ่นคนอื่นเขา แต่ก็ต้องถามตัวเองว่าในที่เราเป็นชาวพุทธเนี่ยเราเข้าใจพุทธศาสนาจริงไหม คำว่าพุทธศาสนาเนี่ยแปลว่าคำสอนของพระเจ้าเราเข้าใจจริงไหม หรือสักแต่ว่านับถือไปนะ หรือมานั่งสมาธิก็สักแต่ว่านั่งหลับตาไปไม่รู้เรื่องอะไรเขาให้หลับตากูก็หลับตา นะไม่รู้จะวางจิตวางใจยังไงกำหนดรู้อะไรตรงไหนยังไงนะแต่อย่างนี้ก็แปลว่า นะธรรมะนั้นไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเราแค่นั้นเอง นะอันนี้ก็ต้องระวังใจตัวเอง นะแต่ที่จริงแล้วเนี่ยอารมณ์อย่างเงี้ยนะ มันก็จะมาอยู่ชั่ววูบนะ อาจจะวันสองวันสามวันอะไรก็แล้วแต่นะพอผ่านไปแล้วก็ ถ้าเห็นประโยชน์ก็จะเรียนต่อเอง ก็จะศึกษาท่องจำอะไรต่อไปเองแต่ถ้าไม่เห็นประโยชน์มันก็เลิกเรียนกันไปเองนะ นะพอเห็นมาเยอะแยะแล้วจบไปทำบัณฑิตปริญญาธรรมเก้าประโยค นะแต่ว่าไม่เคยเอาธรรมะเหล่านั้นมาใช้เลยนะ หรือบางทีเป็นมิจฉาทิฏฐิไปเลยด้วยซ้ำไปเป็น เปลี่ยนไปนับถือศาสนาอื่นก็มีนะเคยเห็นมาแล้วนะ ไปความไม่เข้าใจในธรรมะที่ตัวเองเรียนธรรมะอย่างนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังใจตัวเองนะไอ้ความโกรธความหงุดหงิดความมานะทิฏฐิความน้อยเนื้อต่ำใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต่อให้ไม่มีเรื่องพวกนี้มาเนี่ยมันก็เกิดอยู่แล้วโดยธรรมชาติของมัน นะมันทำงานอยู่โดยธรรมชาติ นะเวลามีเหตุปัจจัยให้มันเกิดมันก็เกิดแค่นั้นแหละ เนี่ยถ้าไม่เข้าใจก็จะพลุ่งพล่าน วุ่นวายกับมันอยู่อย่างนั้นแหละแต่ถ้าเกิดยอมรับมันได้วางใจได้ก็จะเห็นว่าก็แค่สอบ ก็แค่ได้เขาให้ผ่านแค่นั้นเอง แต่นี่ผ่านไม่ผ่านเนี่ยมันเรื่องของคนอื่นเขาตัดสินให้เรา แต่นี่ผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยเราก็ต้องเช็คตัวเองเราผ่านไหม ถ้าเรื่องอารมณ์พวกนี้มากระทบใจเราแล้วเราก็สอบตกเนี่ยนะ หมกมุ่นครุ่นคิดวุ่นวาย อะไรกับมันอยู่นี่แปลว่าในธรรมะที่เรียนมาเนี่ยไม่ได้ทำให้เราสอบผ่านนะ สอบใจตัวเองนะไม่ใช่สอบคะแนนสอบกระดาษ นะ สอบใจตัวเองมันสอบผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยก็ดูใจตัวเอง นะวันนี้อารมณ์อะไรมากระทบบ้างสอบผ่านไหมนะ เนี่ยวันนี้เจอครอบครัวหนึ่งนานๆมาที่ เหมือนรู้จักกันมาสักร้อยปีนะมาที่ไรก็คุยกันก็มองชงเชง นะเบรกบ้างขัดคอกันบ้างนะคุยกับพระสนุกสนาน นะมาที่ไรก็นั่งคุยเป็นชั่วโมงทุกที่ จิจิปาถะสัพเพเหระนะ นะ ก็ลูกชายก็เป็นนักปฏิบัติธรรมไอ้พ่อก็ไม่สนใจการปฏิบัติธรรม เนี่ยก็มานั่งขัดคออยู่หน้าพระนี่แหละคุยกันก็มงชงเฉงก็สนุก นะก็ดูใจตัวเองไปเอาแต่เห็นว่าเวลาพอสมควรแล้วก็พอยกกลับบ้านเถอะ ไล่กลับบ้านงั้น ไม่งั้นคุยกันไม่เลิกสามชั่วโมงคงไม่จบถ้าจะคุยกันจริงๆนั่งรับแขกอยู่ก็สอบใจตัวเองไปด้วย บางทีก็รำคาญไม่รู้จะคุยเพื่ออะไรเอาเขาก็อยากคุยนานๆมาวัดทีเอาก็ยังดีดีกว่าไม่เข้าวัดซะเลยอย่างเงี้ยนะ ทำหน้าที่ของเจ้าวาด นะเพราะฉะนั้นก็นะเราก็ไปดูใจตัวเองนะสำหรับนักภาวนาเราสอบผ่านไหมแต่ละอารมณ์ ที่เข้ามากระทบ นะแต่ละความคาดหวังอะไรทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นในใจของเราเนี่ย มันก่อทุกข์ให้กับเราไหม เวลากุศลอกุศลอะไรมันทำงานอยู่นี่ ความทุกข์มันครอบงำใจเราไหมอะไรพวกนี้นะไปสังเกตดูใจตัวเองให้ดี นะทีนี้พอเราเช็คใจตัวเองอยู่บ่อยๆเงี้ยมันก็ทำให้ ไม่สอบตกนะ นะ ไม่ผ่านไม่ผ่านมันเรื่องของคนอื่น นะแต่เราสอบตกหรือเปล่าเนี่ยมันเรื่องภายในใจตัวเองนี่แหละไปดูให้ดีเถอะ นะถ้าตกหรือจมไปในอารมณ์เหล่านั้น ทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งชอบทั้งชังที่มันเกิดขึ้น ที่ใจเราขณะนั้นก็แปลว่ามันสอบตกแล้ว นะ ชีวิตเราเนี่ยต้องเจออะไรอีกเยอะนะต้องสอบอะไรอีกเยอะนะถ้าจะว่าไปแล้วไม่ใช่แค่เรื่องพวกนี้ นะไม่ใช่แค่มาสอบในห้องเรียน ก็เข้าใจโยมแหละนะเพราะว่าโยมเองก็เสียสละมาก นะหลายคนก็บินมาจากอเมริกาบางคนก็บินมาจากญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะมาสอบกัน นะไม่ได้มาสอบที่นี่เราสอบวัดอื่นก็จริงอะแต่ว่า อุตส่าห์เสียสละทรัพย์สินเงินทองเสียสละเวลาที่จะอ่านหนังสือท่องหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะ นะกว่าจะมาสอบได้ นะเพราะความคาดหวังก็สูงอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา นะมีความรู้สึกว่าเราได้ลงทุนเยอะนะ มากกว่าคนอื่นเขาที่เขาเรียนกันอยู่ในเมืองไทย นะเรียนกันอยู่ใกล้ๆวัดเรียนกันอยู่ที่วัดอยู่แล้วมาสอบที่วัดง่ายๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะมันอาจจะมีความรู้สึกว่าเออมันคาดหวังสูงกว่าคนอื่น นะแต่จริงๆแล้ว นะบททดสอบทั้งหลายนะมันอยู่กับชีวิตของเรานี่เป็นปกตินะ นะเดี๋ยวก็มึนเดี๋ยวก็เมื่อยเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็เป็นโน่นเป็นนี่เนี่ยอันนี้เป็นธรรมดา ที่มันจะเป็นอย่างนั้น นี่เราสอบผ่านไหมสอบตกไหมเนี่ยอันนี้สำรวจตรวจสอบดูใจตัวเองทุกวันทุกวันเข้า นะเราจะค่อยๆเข้าใจขึ้นมา เราจะเห็นเองว่า ไม่ได้มีสาระอะไรลอยคะแนนพวกนี้นะ นะไม่ได้มีสาระอะไรเลย ที่ตอนเรียนอยู่อาตมาก็เป็นนะโอ้ยแข่งกับเพียงแข่งกับตัวเองไม่ได้แข่งกับคนอื่นนะ นะเวลาเรียนเนี่ยรู้สึกงั้นนะ นะเพราะว่าคนอื่นก็คะแนนห่างกันเยอะนะรู้สึกว่าไม่ได้ไปไม่จำเป็นต้องไปแข่งอะไรกับเขาแข่งกับตัวเอง ทำไงก็ได้อย่าให้เกรดตัวเองต่ำแต่ขณะที่แข่งกับตัวเองนะมันก็ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่ดีแล้วมันก็ทุกข์จะตายไอ้ตัวมานะนี่ นะ กลัวจะได้คะแนนน้อยกว่าเดิมก็เขาคนอื่นเขาจะนะเย้ยหยันอะไรเงี้ยคิดเอาเองนะคนอื่นเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเรานักหนา นะ แต่ที่เห็นอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเข้าใจทำติวให้เพื่อน นะทำเอกสารอะไรให้เพื่อนเอาไปดูกันก่อนสอบอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกภาคภูมิใจว่าเออเนี่ยเราเข้าใจไอ้สิ่งที่เราเรียนมา อย่างน้อยแม้จะในเชิงปริยัติก็ตามนะ นะเราเข้าใจในสิ่งที่เราเรียนมาเป็นสุตตมยปัญญาอย่างหนึ่ง นะเวลาอธิบายคนอื่น เขาจะอาจจะไม่เข้าใจอยู่ดีนะแต่ว่าอธิบายแล้วเราก็เข้าใจทุกครั้งนะดูทีไรแล้วก็เข้าใจทุกครั้งเนี่ยนะมันก็ นะ มันฝัง ตรึงเข้าไปในใจของเราอ่ะในความเข้าใจใน ในธรรมะเหล่านี้แม้ผ่านไปหลายปีแล้วเนี่ยเรียนมากี่ปีแล้วหนึ่งแต่ พรรษาสองพรรษาสามนี่สามสิบกว่าพรรษาเข้าไปแล้วเนี่ยสามสิบกว่าปีไปแล้ว นะความรู้เหล่านี้ไม่ได้หายไปไหนแม้อาจจะจำไม่ได้ตัวเลขอะไรก็จำไม่ได้ เป๊ะๆอะไรขนาดนั้นความหมายคำแปลอะไรไม่ได้ตรงตามที่ท่องเอาไว้เมื่อก่อนนะแต่ว่า นะยังไงมันก็จำไม่ผิดสภาวธรรมทั้งหลายนะนะตัวองค์ธรรมทั้งหลาย อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ทำให้เรา มั่นใจนะเวลาจะพูดจะสอนจะแนะนำคนอื่น นะอย่างเงี้ยมีประโยชน์มากกว่าที่จะไปเอาเกรดเอาอะไรมานะก่อให้เกิดความทุกข์ให้กับตัวเองนะ นะมันเป็นอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเอาละถ้าเรียนอยู่ได้เป็นพี่เลี้ยงรุ่นน้องๆได้ช่วยเหลือเพื่อนๆนะให้เขาเข้าใจมากขึ้นเวลามีคนไม่เข้าใจแล้วอธิบายให้เขารู้เรื่องมากขึ้นมันเป็นการ ฝึกซ้อมตัวเองนะมันทำให้เรามีโอกาสที่จะได้แนะนำผู้อื่น นะมีโอกาสที่จะได้เผยแผ่ธรรมอันนี้เป็นคนสิ่งที่ควรจะภาคภูมิใจมากกว่าเพราะว่า ทั้งเรียนกันทั้งห้องเนี่ย นะอาจจะเข้าใจอยู่คนสองคนนะไอ้ที่เหลือก็นั่งฟังเออเออไปงั้นแหละไม่ค่อยเข้าใจอะไรเขาหรอก นะท่องจำเขาได้อยู่แต่ว่าไม่ค่อยเข้าใจอย่างเงี้ยนะ นะถ้าอธิบายคนเข้าใจได้สักคนนึงเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์แล้ว นะเป็นประโยชน์ กับการเรียนของเราแล้วอย่างนี้เป็นต้น นะให้คำนึงถึงเรื่องพวกนี้ไว้ให้มากดีกว่า นะถึงยิ่งเรียนยิ่ง นะลดความเห็นแก่ตัวได้อยากให้คนอื่นเขารู้เรื่องเหมือนที่เรารู้เรื่องเนี่ยอันนี้ใช้ได้ ยิ่งเรียนยิ่งกลัวคนอื่นเขาจะสอบได้คะแนนดีกว่าเรา รู้เรื่องอะไรเข้าใจอะไรก็ไม่ยอมบอกคนอื่นไม่ยอมติวให้คนอื่นเขาอันนี้แปลว่ายิ่งเรียนก็ยิ่งเห็นแก่ตัวแค่นั้น <laughs> ไม่ได้มีสาระอะไร เหมือนเวลาเราปฏิบัติธรรมนี่แหละ นะเวลาเราปฏิบัติไปเราจะเห็นว่ามันค่อยๆความเห็นแก่ตัวเนี่ยมันลดลงไปเรื่อยๆนะมันอยากจะแนะนำคนอื่นให้เขาเข้าใจอย่างสิ่งที่เราเข้าใจ อยากจะบอกเขาเวลาเห็นเขาทุกข์ก็อยากจะเตือนเขาอยากจะช่วยเหลือเขา ถ้าธรรมะของจริงก็ต้องเป็นอย่างนั้นมันลดความเห็นแก่ตัวของตัวเอง นะมันพยายามมันมีความเมตตากรุณาต่อคนอื่นเขามันสงสารคนอื่นเขาเวลาเห็นเขา มี mindset อะไรที่มันแย่ๆอย่างเงี้ยนะอยากจะแก้ไขให้เขาอยากจะปรับทิฏฐิให้กับเขาอย่างเงี้ย นะอันนี้ธรรมะของจริงเป็นอย่างนั้นมันขัดเกลาตัวเอง ให้มีกิเลสเบาบางลงไปเรื่อยๆนะแต่ธรรมะของเก๊ก็จะรู้แล้ว เวลาฟังคนหนึ่งเขาส่งอารมณ์อยากจะให้ มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราสู้เขาไม่ได้หรือเรานี่มีสภาวะดีกว่าเขาเนี่ยเกิดการเปรียบเทียบเทียบเคียงขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่าเราเองนั่นแหละสอบตกอยู่ แต่มองไม่เห็น นะคิดว่าเราดีกว่าเขาเราแน่กว่าเขาอย่างเงี้ยนะ เนี่ยสอบตกแต่มองไม่เห็นแค่นั้นเอง อันนี้ก็ต้องไประวังใจตัวเองให้ดี นะไม่งั้นเราก็จะหลงทาง นะเพราะธรรมะไม่ได้อยู่ในหนังสือธรรมะไม่ได้ใช่ตัวหนังสือที่เราท่อง ธรรมะไม่ใช่คะแนนดีกว่าชาวบ้านเขา นะแต่ธรรมะของจริงก็คือเครื่องมือในการขัดเกลา กิเลสในใจของเรา นะลดความทุกข์ให้กับเรานะ นะเราท่องกันมาอย่างนั้นนี่นะ พุทธภาวะธรรมภาวะสังฆภาวะนี่เป็นเครื่องมือในการ นะลดความทุกข์ให้กับเราเนี่ยทีนี้ถ้าเกิดว่ายิ่งเรียนยิ่งทุกข์แปลว่าใช้ไม่ได้ ยิ่งเรียนก็ต้องยิ่งเบาเลยยิ่งรู้ก็ยิ่งปลอดโปร่งโล่งเบาในธรรมะต้องเป็นอย่างนั้นนะวิชาการทางโลกอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นนะ นะยิ่งรู้ก็ยิ่งมีมานะทิฏฐิมากยิ่งรู้ก็ยิ่งคุยกับมนุษย์มนาเขาไม่รู้เรื่องเนี่ยรู้มากอย่างนั้นไม่มีประโยชน์อะไร ยิ่งรู้ยิ่งเข้าใจคนอื่นมากขึ้นเนี่ยอย่างนี้ใช้ได้ เพราะฉะนั้น ในการที่เราขอเกรดแล้วก็ไม่ให้ครูบาอาจารย์เขาท่านก็มีเหตุผลของท่านที่จะไม่ให้ แค่แค่นั้นเอง ท่านบอกเกรดมาแล้วเกรดไม่ถึงด้วยซ้ำไปแต่เขาให้ผ่านจะทำไง <laughs> อาจจะนั่งเขินก็ได้ โอ้ คะแนนกูก็ไม่ถึงนะเขาอุตส่าห์ให้ผ่านอะไรเงี้ยนะ นะหรือมั่นใจตัวเองมากๆก็ยังไงก็สอบได้เต็มอยู่แล้วเนี่ยเมื่อก่อนนี้เคยสอบได้ที่สามของประเทศเนี่ยเมื่อก่อนนี้ก็มีคะแนนวัดกัน นะบางองค์ได้ที่หนึ่งของประเทศนี่เห็นหลวงตาดำเล่าให้ฟังอาจารย์สายอิสระปัญโยโอ้ได้ที่หนึ่งของประเทศนะ <laughs> แต่ที่หนึ่งของประเทศเรายังไง อาตมานี่เคยได้ที่สามของประเทศนะสอบชั้นจุลเอกหรือไงเนี่ย ได้ที่สามของประเทศ ก็ยังนั่งงงๆตัวเองกูได้ไปได้ยังไง <laughs> เรียนมากก็ไม่ค่อยเข้าใจบางที นะมันก็ไม่ได้สร้างความภาคภูมิใจอะไรสักเท่าไหร่หรอกนะเดี๋ยวนี้คงเลิกให้คะแนนแบบนั้นไปแล้วละมั้ง นะเพราะว่าไม่ได้อยู่ในวงการการศึกษามานานแล้วนะ ถ้าเดี๋ยวจะต้องไปงานศพแล้วนะเดี๋ยวเรา โยมก็สวดมนต์กันไปนะ